สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Nations League สนาม สาม ที่อาร์ลิงตันสหรัฐ ซึ่งเราจะเจอคู่ต่อสู้ สี่ ทีมได้แก่สหรัฐ เยอรมัน โดมินิกัน แล้วก็แคนาดาประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่าก็จะมีทีมที่เขายังหวังลุ้นเข้า top แปด อยู่นั่นก็คือสหรัฐน่าจะหวังลุ้นนะครับ ส่วนโดมินิกันนี่ไม่แน่ใจ เยอรมันก็ด้วย แคนาดาเนี่ยก็คงจะต้องลุ้นหนีตกชั้น คือแคนาดาเนี่ยเขาได้ผู้เล่นประมาณนี้แหละ ฟูลทีมของเขานี่ไม่มีฟานไลท์ไม่มีเกรก็เราเนี่ยน่าจะได้ลุ้นสู้เขาสนุกเลยยิ่งถ้าเกิดว่าตัวหัวเสาของเราเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะดีมากๆต้องดูนะครับว่าทีมเวิร์กจะดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ทางวอลเลย์บอลสาวสหรัฐมีการประกาศรายชื่อแล้วรวมไปถึงทางคู่ต่อสู้ของเกาหลีใต้ก็คือฝรั่งเศสน่าสนใจมากๆเพราะว่าฝรั่งเศสมาฟูลทีมเลยเช่นเดียวกับทางสหรัฐนะครับที่ส่งตัวเก่งมาแล้วนั่นก็คือสี่คนนะครับหลักๆที่เรารู้จักเลยก็คือทางแดเนียลคาติโน <laughs> คนนี้แน่นอนนะครับรู้จักดีมีจอร์ดินโพเตอร์มีเอเวอรี่สกินเนอร์แต่ละคนนะครับหนักๆแล้วก็มีบริออนบัตเลอร์รวมไปถึงอาอาจจะมีบางคนที่อาจจะดูเหมือนไม่ดังแต่ว่าฝีมือดีนะครับก็คือเซฟานีซาเมดี้ซึ่งเล่นกับทางฮิซามิสึเมื่อฤดูกาลที่แล้วจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับทางสหรัฐก็หลายคนอาจจะบ่นว่าโอ้ยเกิดแต่กับไทยทำไมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยเจอใครเนี่ยทุกคนชอบจัดเต็มใส่เราทุกทีเลยไม่รู้ว่าเป็น ความเชื่อความรู้สึกหรือว่าจริงๆนะครับ <laughs> ก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราตัวเล็กนะครับดังนั้น ทีมชาติอื่นเนี่ยไม่อยากแพ้คนที่ตัวเล็กกว่าแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวแฟนวอลเลย์บอลของชาติตัวเองจะจะว่ากล่าวหรือจะจะจะตำหนิดังนั้นเขาก็เลยจัดเต็มใส่เราก็คือคงจะเช่นเดียวกับเวลาเจอญี่ปุ่นแหละแต่ญี่ปุ่นเนี่ย มันต้านยากนะครับทางฝั่งตรงข้ามฝั่งทีมคู่ต่อสู้เขาก็สู้ญี่ปุ่นเต็มที่แล้วแล้วก็ใส่หนักใส่ญี่ปุ่นจริงๆแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเหนียวเขาดีจริงก็จะมีแต่ไทยนะครับที่เขาใส่หนักแล้วเราอาจจะยังต้านทานไม่อยู่ดังนั้นไม่มีใครอยากแพ้ทีมตัวเล็กอาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับที่เอ๊จริงหรือเปล่าที่ที่หลายคนสงสัยนะครับว่าเขาชอบจัดเต็มใส่เราก็น่าจะด้วยนะครับแล้วก็สหรัฐก็เช่นกันก็มาจัดเต็มใส่เราเราก็อาจจะต้องงานหนักสักนิดนึงก็ต้องดูว่าโค้ชออสจะเอาไงกับเกมนี้นะครับจะปล่อยผ่านเลยหรือว่า ก็คือปล่อยแล้วก็ไปหวังเกมต่อไปหรือจะเล่นแบบเต็มที่แต่เท่าที่ดูบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับว่าเขาวางแผนเพื่อเจอเยอรมันแล้วนะครับสหรัฐก็คงจะมีบ้าง รายชื่อสาวสหรัฐครับตัวเซตมีโพเตอร์และแฟร์แบงค์บีหลังคาติโนมิมซาเมดี้หัวเสาครับเอเวอรี่สกินเนอร์แมดิสันสกินเนอร์สองคนนี้พี่น้องกันนะครับเอ็กเกอร์สตันแฟรงคลินแล้วก็รอนนี่เพอร์รี่ เอ็ม บี ครับดาน่าเลเคบริออนบัตเลอร์มีโอนิลแล้วก็จิมเมอร์สันจิมเมอร์สันก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของปียนุช บิลิอาริเบโรนะครับเล็กซี่โรดิเกสแล้วก็มอร์แกนเฮนส์โดยสหรัฐจะเจอไทยโดมินิกันแคนาดาแล้วก็จีนเขาก็หวังจะเข้า top แปดต้องดูนะครับว่าได้หรือเปล่า ส่วนฝรั่งเศสก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับก็อาจจะหวังเข้า top แปดด้วยคะแนนเขาก็มีสิทธิ์ไล่ได้อยู่จริงๆฝรั่งเศสเนี่ยรอดตกชั้นแล้วถ้าดูตามนี้เลยเนี่ยฝรั่งเศสก็มีโอกาสเอาชนะบัลแกเรียแล้วก็เกาหลีใต้ได้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ก็จัดมาแบบผู้เล่นที่เป็นตัวท็อปของเขาก็คือ เอ็น ดี เอ นี่ทำนึกว่าจะเป็นดาวรุ่งธรรมดานะครับแต่ว่าตอนนี้ทำแต้มสูงสุดใน วี เอ็น แอล รายชื่อครับก็จะมีดานาสตอยโควิช เอ็น ดี เอ มีจิเกล สองคนนี้ใครก็ได้นะครับบีหลังหัวเสาก็มีคาสเต้วักกินี่ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับไม่แน่ใจเพราะว่าจะมีอีกอีกวิธีหนึ่งคืออ่านว่าเอวักเอ แต่ที่เห็นผมได้ยินคนพากย์เนี่ยเขาอ่านว่าฮอกกินี่ มีโรท่าแล้วก็ช็อค เอ็ม บี ก็จะมีซีเวสอิลูก้า อ่าเอ็นโกลองโกโล แล้วก็ฟังเกดู ลิเบโรก็มีเกแลงแล้วก็จิอาดิโน โดยสหรัฐจะเจอไทยเป็นทีมแรกครับ วันที่สิบ เจ็ดโมงเช้า ก็เหลืออีกสองวันครับ เจ็ดโมงครึ่งเลยจากนั้นวันที่สองไทยเจอเยอรมันตอน สี่นาฬิกา วันที่สิบเอ็ด สี่นาฬิกาหรือวันที่สิบตอนตีสี่นั่นเอง จากนั้นเราจะได้พักหนึ่งวันครับเจอโดมินิกันเวลาสี่นาฬิกาก็คือวันที่สิบเอ็ดตอนตีสี่นะครับ แล้วก็ วันที่สิบสาม ตอนตีสามเจอแคนาดาครับ ส่วนเกาหลีใต้ครับจะเจอโปแลนด์ก่อน ในวันที่เก้า สิบสามนาฬิกาสามสิบครับวันที่สิบเจอญี่ปุ่น สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ พอเขาเล่นอยู่ในโซนเอเชียนะครับเวลาก็จะดูง่ายเราก็ได้ลุ้นกันครับวันที่สิบสองได้พักครับเจอบัลแกเรีย สิบสามนาฬิกาสามสิบนัดนี้สำคัญมากๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคงเข้าไปดูกันเยอะนะครับ แล้วก็นัดนี้เกาหลีใต้เจอฝรั่งเศส ก็ไม่แน่เหมือนกันเขาอาจจะชนะฝรั่งเศสได้แต่ฝรั่งเศสเขาก็มาแบบ full team นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ